ทุกคนฮะ นอกจากการที่จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย มันยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่บอสอยากจะทำมานานมากๆแล้วนะครับ มันเป็นอาชีพในฝันบอสเลยก็ว่าได้ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะทำจริงจังสักทีนะครับ นั่นก็คืออาชีพนักอ่านสปอตโฆษณา คือด้วยความที่เรามั่นใจในน้ำเสียงของเรามากๆนะครับว่ามันไพเราะมาก ไม่ใช่อะไรหรอกบอสเป็นคนชอบเล่นกับเสียงตัวเองนะครับ แบบประมาณว่าโปรสุดปังผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Visutanant ยูทูบเบอร์สายเทียนหอมที่หน้าตาดีที่สุดในสากลพิภพ <laughs> อีกอย่างนะครับก็คืออุปกรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นไมค์เอ่ยหูฟังเอ่ย sound interface เอ่ยคือซื้อมาแพงมากๆครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอามาใช้บ้างนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยถ้าไม่ได้ทำพอดแคสต์วันนี้ครับบอสก็เลยจะมาสานฝันตัวเองครับทุกคนด้วยการอ่านสปอตโฆษณาให้กับแบรนด์เทียนหอมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบอสได้มีการเปิดรับทาง IG Story นะครับให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยได้ส่งสโลแกนหรือว่าคำโฆษณาของตัวเองมาขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครดูแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะจ้างไปทำงานอ่านสปอตโฆษณาจริงจังก็มาคุยกันได้นะฮะเพราะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มาสานฝันเราให้เป็นจริงนะครับเพราะอยากทำจริงๆ สามารถ DM มาได้ทาง IG เลยนะครับ @Visutanant นะครับยินดีมากๆเลย โดยแบรนด์ที่ส่งมานะครับก็จะมีลม Grants Isekai Candle Pillow Mood Jigo Candle Art Hem Co Emery's Day Off Ref 10008 My Me Candles Miss H แล้วก็ Story Times นะครับ รวมทั้งสิ้น 11 แบรนด์ ซึ่งมันก็มีการปรับคำพูดนิดนึงเนาะให้มันสนุกแล้วก็ง่ายต่อการพูดของเรานะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยดีกว่านะครับ กับแบรนด์ลมนะครับ แบรนด์นี้เขามีคอนเซ็ปต์เป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเนาะ
งานเที่ยวทิปต้องมาแล้วไหม เปลี่ยนแก้วเทียนหอมธรรมดาธรรมดา เป็นทริปท่องเที่ยวสุดประทับใจไปกับลมช็อปเลยที่ IG @lom.incense
เป็นไง ได้ไหมประมาณนี้เนาะโอเค แบรนด์ต่อมานะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Grants นะครับ แบรนด์นี้บอสยังไม่เคยใช้ของเขานะครับ แต่เท่าที่เข้าไปดูนะครับ ก็จะมีความเป็นพ็อปขี้เล่นแบบเรียบๆ มาลองฟังกันฮะ
Grants Let's play Grants for your fragrant time เทียนหอมออร์แกนิกคู่บ้านกลิ่นหอมคู่คุณ อยากได้ใช่ไหม งั้นจัดไปที่ IG @grants.co
แบรนด์ต่อมานะครับชื่อแบรนด์ว่า Isekai Candle นะครับแบรนด์นี้ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่เข้าไปส่องดูเนี่ยก็จะมีลุคแบบมินิมอลเรียบๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมาลองฟังกันฮะ
Isekai Candle เทียนหอมเครื่องทั่วไหลแฮ่เทียนดี คนทำสติไม่ดี มาเปิดวาร์ปไปต่างโลกกับเราเถอะที่ IG @isekaicandle นะ
แบรนด์ต่อมานะครับคือแบรนด์ Jigo Candle Art นะครับแบรนด์นี้เป็นเทียนหอมที่ลุคแบบการ์ตูนการ์ตูนนะครับเป็นเทียนตลับนะครับ Tin Candle มาลองฟังกันฮะ
หอมดี หอมง่าย หอมได้ในสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ต้องเทียนหอม Jigo Candle Art ยังไม่มีก็ไปจัดซี่ที่ IG @jigo.candleart
แบรนด์ที่ 5 นะครับ แบรนด์นี้รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ Hem Co นะครับคุณภาพกลิ่นเขาคือดีเยี่ยมมากๆครับทุกคนแต่ว่าคุณเหมะเขียนมาสั้นไปไหมครับขออนุญาตเติมนิดนึงนะครับ
เพราะกลิ่นคือตัวแทนของความสุขและความทรงจำ Hem Co from Heart to Home เทียนหอมที่จะมอบสุนทรีแห่งกลิ่นให้บ้านของคุณ เปิดประสบการณ์ได้แล้ววันนี้ที่ IG @hemenco
แบรนด์ต่อมาครับมีหลายกลิ่นเลยที่บอสชอบมากๆนะครับกับ Pillow Mood นะครับมาลองฟังกันฮะ
Pillow Mood กลิ่นหอมผ่อนคลายเหมือนยกสปามาไว้ที่บ้าน A Spa Experience at Home เติมบรรยากาศสบายๆ ในบ้านได้แล้ววันนี้ที่ IG @pillow.moodth
แบรนด์ต่อมานะครับแบรนด์ที่ 7 นะครับ Story Time นะครับแบรนด์นี้เขามีคอนเซปต์ที่เล่นกับช่วงเวลานะครับกลิ่นหอมดีเลยแบรนด์นี้บอสชอบหลายกลิ่นเลยนะครับมาลองฟังกันนะ
Story Time ถึงตัวจะจิ๋วแต่ใจเราแจ๋ว Take your time write your story เขียนเรื่องราวของคุณได้แล้ววันนี้ที่ IG @story.time
<laughs> แกฉันทำแล้วฉันมีความสุขมากกว่าสนุกฮะไปต่อฮะแบรนด์ต่อมานะครับ Emery's Day Off แบรนด์นี้คอลเลกชันล่าสุดบอสเห็นแล้วแบบแพ็กเกจคือน่ารักมากนะครับมาลองฟังกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร
Emery's Day Off Special Blend with a piece of art เป็นเจ้าของผลงานศิลปะแห่งความหอมได้ที่ IG @emerysdayoff
แบรนด์ต่อมานะครับชื่อว่า Rave 10008 นะครับแบรนด์นี้เขาเป็นเทียนหอมที่มีส่วนผสมของใบสีเขียวครับทุกคนบอสไม่สามารถพูดสิ่งนั้นได้นะครับเดี๋ยว YouTube มันจะแบนเอานะครับก็มาลองฟังฮะว่าเป็นยังไงนะครับแบรนด์นี้แพ็กเกจสวยมาก
Rev 10008 Cannabis Candles to unlock the better years มาปลดล็อกตัวตนไปกับเราที่ IG @rev.10008
แบรนด์ที่ 10 นะครับ My Me Candle นะครับแบรนด์นี้กลิ่น Moroccan Rose คือดีมากฉันรักมากนะครับแล้วหลายๆกลิ่นของเขาเนี่ยคือเข้าถึงง่ายมากๆนะครับมาลองฟังกันฮะ
My Me Candles My peaceful space together with natural sense สัมผัสความเงียบสงบในแบบที่เป็นคุณได้ทาง IG @MyMeCandles
แบรนด์สุดท้ายครับทุกคนจริงๆเขาเป็นร้านขายดอกไม้นะครับคุณฮานิฟส่งดอกไม้มาให้บอสตลอดน่ารักมากๆนะครับแต่ว่าเขามีคอลเลกชันเทียนหอมที่ขายด้วยนะครับก็มาลองฟังกันฮะ
Miss H Tells of your style and personality หาคำตอบกับตัวตนที่ซ่อนอยู่ได้ที่ IG @ms.h.flawless
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับรู้สึกว่าเติมเต็มตัวเองมากๆวันนี้ <laughs> ไม่หรอกสิ่งที่บอสพยายามจะบอกเนี่ยคือบอสเองเนี่ยมีเรื่องที่อยากจะทำมากเลยเว้ย YouTube มันเหมือนพื้นที่สำหรับปลดปล่อยอะแล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้เราออกไปไหนไม่ได้อะสถานการณ์ที่การบริหารบ้านเมืองคือแบบ <gasps> นั่นแหละนะฮะก็มันถือเป็นการเยียวยาตัวเองแล้วกันนะครับสิ่งที่จะบอกคืออยากทำอะไรก็ทำฮะถ้าไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับอย่างบอสเองเนี่ยอยู่ๆก็อยากจะอ่านสปอตโฆษณาจริงๆมันเป็นอาชีพในฝันจริงๆเว้ยอย่างที่บอกนะครับถ้าใครเห็นแล้วอยากจะจ้างก็ยินดีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแบบสั้นๆสนุกๆนะครับก็ถ้าชื่นชอบให้ทำอะไรแบบนี้อีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram Twitter TikTok Clubhouse นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant VISUTANANT นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายกันนะ บาย วันนี้มี 2 กล้อง เอากล้องออฟฟิศมาใช้เพราะว่าเก็บไปที่ออฟฟิศเดี๋ยวพังนะฮะด้วยความที่เรามีหน้าที่รับผิดชอบในอุปกรณ์ของบริษัทนะครับเราก็ต้องเอามาบำรุงรักษานะครับไปละบาย ก็เอ้าอะไรวะงงตีละงงตีละตีละตีละงงตีละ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 